อ้าวคุยเลย
สวัสดีครับวันนี้เราจะไปร้านข้าวกันครับคลิปนี้ไม่อยู่แล้วเราก็ลักไป
เดี๋ยวรับไปเราไปกินข้าวกันที่ไหนลูก
เออ ไปกินข้าว
กันที่ไหน
น้องก็ไม่รู้
<laughs> ในใต้หรือไม่หมาก่อนเลยดิ
ตายเลย
อืม
ตายกันมา
โอเคไอ้หน้าน้องก่อนเลยน้องใต้น้องคนเดียวก่อน เดี๋ยวบอกข้องก่อน <coughs> นี่ปลาไว้นี่ใช่ไหม
ใจ
โอเคปิดไฟหน้ากันนะนะ
ได้
ไปเดินไปเลย
สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวกันครับที่ร้าน
ที่ร้าน เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านอะไรใช่ไหม
นะครับ เดี๋ยว
อยู่ใกล้ๆบ้านไหม
อยู่ใกล้ๆ
อยู่ใกล้บ้านใช่ไหม
ใช่
ใช่เอาคุยไปเลยน้องกันคุยไปเองนะ
ปอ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 แรงมั่งเลย
น้องคุยไปเองด้วยลูกเดี๋ยวผมขับรถจะเดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าบอกเร็วนะ
โอ้
<laughs> ตื้อกลองดีๆเลยแต่เดี๋ยวคุณตันผู้ชมมึนหัวนะ คุณผู้ชมมึนหัวเดี๋ยวเสร็จก็เลยเนาะ อืมลืมจักจริงกันนี่
อะไร
ไปเดี๋ยวพอ
ไปเลย
พอลืมจักกางเกงตัว
ไปเลย ไป
ลืมจักกางเกงหนึ่งตัว
ฮี
เอาเรื่องราวไป
ได้
โรนแต่วันนี้ น้องหนังหน้าปอนะ
ได้
โอเคเกตรงนี้นะ
ออกข้างนอกแล้วนะครับ
เราจะไปกันด้วยรถอะไร
รถเก๋ง
ชื่อว่า ตัว
ปลา ชื่อว่าปลาฉลาม
ชื่อว่าถั่วแดง
ชื่อว่าปลาฉลาม
ปล่อยแบบตัวเองเลยปล่อยพุ่นตกเรียวมาดู เก็บมาเก็บมา
น้องเอ็นโลตัวน้องเอ็นโลปอละ
อืม
น้องเอ็นปอละ
เอาไป
ปอเอ็นตัวเองไหม
กินแล้วครับ
เราเราไปได้แล้ว
ขึ้นเลยขึ้นหัวขึ้นรถเลย
น้องลืมไปเลยว่าเตียนนะ
ลืมไปเลยโรนน้องเออจนตักเดิน
น้องลืมไปเลยว่าเตียนนังคนกับโยตาอัน
โอ้ย เออเราน้องนึกว่าโปไปไหนใช่ไหม
ใช่
โรนนัดแต่ว่าโอ้ย ไป let's go
เลตกู
เอา คุยไปเลยน้องคุยเลยเล่งไปนี่
นั่งทางหลังมานั่งเลย
นั่งตรงนี้แหละนั่งตรงนี้แหละโยกเก๋ไม่ปื้อหรอก
ได้
ครับ ไม่ต้องเลื่อนไปเลื่อนมาเลยมันอันตรายแต่เดี๋ยวเลื่อนไปเลื่อนมา
มีลมด้วยในรถเรา
ไม่ต้องให้ก็เล่เล่รถรอกเนาะ อะไรเลยน้องโป้
อุ้ยร้อนโอ้ยโอ้ย
ร้อนร้อยพี่น้องเออ วัดดี
วัด
ลูกปี
ว่าวัดดีกับลูกพี่เตาแกไหนวัวผมคือลูกพี่เตาแกไหนวัวครับ
พวกกันนะ
ผมมีปามนะครับ
ไอ้ยาเชียเลย ต้องมีปั๊มเชียเลยเชียกันใช่ไหม
ฮะ
เชียกันไหมนี่คนนี้
จ้า
ฮะ
ผมคือ
กดกด
ผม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 คือเจ้าส่วนปามนะครับ
กด อย่าอย่าบิดตรงนั้นเลย
ผมคือเจ้าส่วนปาม
เสียกันไหมแล้วนี่
ฮะ
เสียกันไหม ก็เรียกว่าเสียกันหรือว่าคู่กัน
คู่กัน
ฮะ
คู่กัน
คู่กันนะ อ๋อ
จ้ะ
โอ้ยว่าคู่กันนะก็ จะถึงแล้วครับทุกคน
จะถึงแล้วครับทุกคน
เออแป๊บนึง
แป๊บนึง
ติดไฟแดงก่อน
ติดไฟแดงก่อน มีล้ออยู่ด้วยข้างหน้า
มาเลยไหมอินมันนี่นี่คือกลองตัวนี้
มีล้ออยู่ด้วยข้างหน้า
อืมก็เรียกว่าอะไรตรงนี้ สามแยกลูกล้อ อ๋อไฟเขียวแล้ว
จุดตรงนี้คือ ตรงนี้คือสามแยกลูกล้อ
อ่าเรียกชื่อหนึ่งก็คือบ้านเหนือ
บ้านเหนือ
อ่าบ้านเหนือหาดใหญ่นะครับก็คืออยู่ที่คลองหอย
โขง
คลองหอยโข่ง <laughs> คลองหอยโข่ง
อยู่อยู่อยู่ที่คลองหอยโข่งนะครับ
ครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ
ฝากติดตามช่องขับรถเหวนด้วยนะครับ
อืม
ตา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 ตอนโค้งมาเรียนก่อยใต้โตนะ
นะ
ได้
อะไรนะ
ตาตาตอนโค้งมาเรียนก่อยใต้โต
เอาไปเจอกันที่ร้านข้าวครับ
ไปยืนที่ร้านข้าวครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราก้าวแป๊บนึงนะครับ สวัสดีครับทุกคน อาหารของเรามาถึงแล้วดู
เล่นมา นี่ก็ใต้บันดี ใต้ไม่จ่ายไม่จ่าย อืมไม่ไอ้นานเลย เอาข้าวมาเก๋ๆเลยเอออันนั้นอาหารของเคย
อาหารของผมเองครับนี่
เด็กก็ดีจุงกันไปดิเออ
แล้วก็ นี่น้ำเย็น
น้ำเย็นเอา น้องกันขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ
กิ น้องกันขอตัวกินข้าวก่อนนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับ
ลงแล้วป่ะหนังลูก
อุ้ยเจ็บ
ยืนกองไว้ไกลๆด้วย
อุ้ย
อืมอืม อืม
ได้
น้องเสื้อดีเลยลูกก็ไม่รู้เลยได้กันนะ ตื้อกลองไกลๆด้วย ถามเลยครับ
ดูร้าน โอ้ หลอกกัน
น้องเสื้อดีเลยลูก เสื้อดีเสื้อดีเสื้อดีตื้อขึ้นมา
ตัว
ตื้อขึ้นมาแบบนี้เออ
เจ็บตัว Why and how mum mum mum
ไปขึ้นไปดูกัน
mum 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 mum
โอ้ยร้อนน้องอื้อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ร้อนนี่น้องอื้อปิดมาบุ้ม
ไปกันเลยครับบ้านกัน
ไปทำอะไรอยู่ ลูกกลับบ้านทำอะไร
แล้วบ้านไปเลยสักตื่นนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวตื่นมาตอนเย็นไปวิ่งออกกำลัง
ตื่นมาตอนเย็นไปวิ่งออกกำลังกายแล้วก็ปากกล้องอันเดิมอันนี้ไปด้วยนะครับ ไปกันเลย
Let's go
Let's go Let's go
เล่นดีเลย
Let's go ใกล้จะถึงบ้านเราเลยนะครับ
ร้อนมากเลย
อ๋อตรงนี้
อย่างอย่างอย่าง
อ๋อตรงนี้คือคลองมันเลย
<laughs> แล้วน้องเพิ่งรู้อะ
น้องเพิ่งรู้
ใช่อันเลยแหละบอกให้น้องเล่ตรงนี้บอกเลยอ่ะโลงมันเลย
เห็นโลตัวเองมาน้องเอ็นโลปอ
อินกับ ใต้น้องลาเลย
เอาละสายดิ
จะถึงบ้านแล้วไม่ปลื้อไม่ปลื้อไม่ปลื้อ
นี่
น้องจับตรงนี้นะจับตรงนี้นะ
สสสวัสดีครับ
เออนั่นแหละ
ละละ ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับ
อย่าลืมฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ
กับรายการ
กับรายการขับรถเหวน
เออ <laughs> กับรายการขับรถเหวน
ปิด ปิดก่อนนะครับ
เออ
เดี๋ยวหมดเบ็ด